สวัสดีค่ะ ปอยมาแชร์รอบเนี้ยมาแบบเฉพาะกิจเนาะ มีน้องอยากจะให้พูดถึงแนวทางของการอ่านพิกัดเพื่อไปสอบเนาะ เราเน้นว่าเพื่อไปสอบ แล้วปอยก็จะแชร์ว่ารอบที่แล้วเนี่ยพิกัดออกอะไร ประมาณออกแบบไหนเนาะ เผื่อจะเป็น guideline สำหรับรอบนี้นะคะ แล้วก็จะบอกสถิติที่ผ่านมาว่า เออไม่เคยออกไปถึงจุดไหนเนาะ หลายๆคนกังวลมากเพราะว่างงไปหมด เออ ว่าจะต้องดูอะไรดีนะ หลักง่ายๆเลย ตอนนั้นอะไปเอาตัวเองตอนไปเตรียมตัวสอบก่อน ไปดูแค่นี้เลยอะ ว่าสรรพสามิตมีสินค้าและบริการอะไรบ้าง อ่ะ ไล่มาเลย หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยคือชัดเนาะ สิบหกมันเป็นสินค้าอื่นๆเนาะ หนึ่งถึงสิบห้า เสร็จปุ๊บบริการมีตั้งแต่เริ่มต้น สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คือแค่นี้ พอแค่นี้ปุ๊บอะ พอมันเป็นพิกัดอะ มันจะเป็นแบบนี้ พอมันเป็นพิกัดมันจะเป็น ตอนออกสอบอะ มันจะเป็น ศูนย์แปดจุดศูนย์หนึ่ง คืออะไร เรือยอชต์ แค่เนี้ย อ่ะ เรือยอชต์ วิธีจำง่ายๆเนาะ วิธีเอาตัวรอดก่อน รอบที่แล้วอะ จะไม่ได้ออกลึกว่า เอ่อ ไม่ได้ออกแตะไปจนถึงแบบ มันจะมีพิกัดบางอันที่มันจะเป็นวงเล็บ มันจะเป็น ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือหน้า เอาไปดูจากหน้าเว็บเนาะ คือทุกคนไปอัปเดตเองว่าพิกัด เอ่อ ตามกฎกระทรวงล่าสุดคืออะไร แต่จริงๆแล้วอะ ยึดแค่ตามท้ายพรบ รอบที่แล้วออกแค่ตามท้ายพรบ และไม่ได้ออกอัตรา ออกแค่พิกัด อย่างเช่น พิกัด ศูนย์แปด ศูนย์ อะไรนะ ศูนย์แปดจุดศูนย์หนึ่ง คืออะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเลยนะคะ ดังนั้นอะ รอบที่แล้วไป เนี่ย ไปท่องอันเนี้ย อันเนี้ยไปทำเอง คือเทคนิคคือ คุณจะต้องเขียนหรือทำเป็นของตัวเอง อันเนี้ย อันเนี้ยสมมติว่าปอยมีไฟล์ก๊อปไปให้ใช่ไหม คุณเอาไปแล้วคุณไปอ่านอ่ะ มัน มันจะเกิดความแบบ เหมือนสมองมันจะจำไม่ ไม่ดีเท่ากับคุณเขียนเองเลยว่า ศูนย์หนึ่ง ขีด ตอนที่หนึ่งคือน้ำมันนะ คุณท่องไปก่อนว่าน้ำมันคือหนึ่ง สองคือเครื่องดื่ม สามคือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรเงี้ย ส่วนอะไรที่มันจำภาพ อ่ะ หลักการ ถ้ามันไล่มาแล้วมันจำยาก จำอันที่ตัวเองชื่นชอบก่อน อย่างเช่น ถ้าหนูชอบเครื่องสำอาง หนูก็จำก่อนว่า เอ๊ะ เครื่องสำอางมันอยู่พิกัดอะไร เครื่องผลิตภัณฑ์เครื่องหอมและเครื่องสำอาง เก้า ก็จำเก้าให้ได้ ถ้าเจอช้อยอื่นที่เป็นเก้าแล้วระบุว่าเป็นอย่างอื่น ก็คือตัดช้อย ถูกปะ หลักการแค่นี้เอาตัวรอดก่อนเนาะ เอาตรงๆนะ ตอนไปทำงานฉันก็ไม่แม่น ไปก็จำได้เฉพาะที่ไปทำ บางอันไปก็ลืมว่า เอ๊ะ สถานประกอบ สถานบริการนี่มันพิกัดอะไรอะไรเงี้ย เออ ดังนั้นก็ หรือเหล้ามันพิกัดอะไรอะไรเงี้ย เครื่องดื่มมันก็จะถูกซอยย่อยไปเยอะมากอะ น้ำมันกับเครื่องดื่มอะซอยย่อยเยอะ รถยนต์รถจักรยานยนต์ก็ซอยย่อยเยอะใช่ปะ ไม่ต้องไปกังวล เพราะว่าสถิติที่ผ่านมาไม่เคยออกถึงไปกฎกระทรวงที่มันลึกๆ ว่า อ่า ศูนย์ อย่างเช่น ศูนย์สองจุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองจุดศูนย์สอง คืออะไรเงี้ย ไม่เคยออกถึงขนาดนั้นเนาะ เออ แต่รอบที่แล้วอ่ะ จะออกที่มันจะเป็นอยู่กฎกระทรวงนิดนึง ตรงที่ เอ่อ เครื่องดื่มที่มันมีค่าความหวานนะคะ ตอนนั้นมันดัง มันดังเรื่องการเก็บค่าความหวานเนาะ รอบนี้ไม่รู้ว่าเขาจะแตะหรือเปล่านะคะ เออ แต่แบบไอ้พวกเนี้ยที่แต่รอบที่ไปอ่านหนังสือสอบก็กังวลเหมือนกัน พวกรถยนต์ไม่เกินสิบที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย คิดเป็นคิดกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะ จึงเอาตรงไปจำไม่ได้ แล้วมันไม่มีเทคนิคให้ด้วย สมมติว่าคุณชอบรถยนต์คุณก็จำไป ที่เหลือตัด choice อันนี้เทคนิคง่ายๆ ให้เอาตัวรอดให้แบบสอบผ่าน ให้ได้แบบได้เป็นได้บรรจุเนาะ อะไรถามหาความแม่นความอะไรแบบ เอาจริงๆนะ คนที่เข้าไปทำงานอะก็แบบ ไม่ คือมันตอนทำงานมันก็ต้องเปิดดูอะ เออ ยกเว้นว่าจะจำได้ไอ้ผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองดูอย่างเช่น อะถ้าน้องดูได้ดูแบตเตอรี่ ก็จะจำได้ว่า ศูนย์สี่ ก็คือแบตเตอรี่ ศูนย์สี่จุดศูนย์หนึ่ง คือแบตเตอรี่ แล้วแบตเตอรี่มีแค่ ศูนย์สี่จุดศูนย์หนึ่ง ด้วย อะ เครื่องแก้วก็มีแค่ ศูนย์ห้าจุดศูนย์หนึ่ง กรุ๊ป ถ้าจะอ่านกฎกระทรวง กรุ๊ปง่ายๆ อันไหนที่มัน มันมีแค่วงเล็บ ไอ้ มัน มันมีแค่ย่อยเดียวอะ หมายถึงว่า ศูนย์หนึ่ง เดียว มัน อันไหนมัน มันมีแค่ ศูนย์หนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เขียนกรุ๊ปให้ได้ แล้วก็จำให้ได้ หลักๆอะ จะได้คะแนนก็ต้องจำไอ้พวกนี้ให้ได้ก่อน เออ ถ้าจำไอ้พวกนี้ไม่ได้นะว่า อะ อย่างเช่นยาสูบคืออะไร สิบสี่ เออ สิบสี่จุดศูนย์หนึ่ง อะไรเงี้ย มันจะมีประเภทใช่ปะ แต่ว่าถ้าจำไม่ได้ว่ายาสูบคือ สิบสี่ ถ้าจำไม่ได้ว่าไพ่คือ สิบห้า อย่างเงี้ย ก็ทำไม่ได้ ตอนไปอ่านสอบไปจำแค่นี้จริงๆ อันนี้คือเป็นไกด์เนาะ ว่ามันจะไม่เกินนี้ รอบที่แล้ว รอบนี้คิดว่าก็ไม่เกินไม่ลึกไปกว่านี้ ถ้าอยากลึกๆก็เอาไป ไปเปิดดูกฎกระทรวงของ ของในเว็บนั่นแหละ ในเว็บของกรม ของกรมสรรพสามิตนะคะ อันนี้ก็ของกรม กรมน่าจะอัพเป็นแบบมาให้อย่างเงี้ย เออ ค่าความหวาน คือเก็บภาษีที่ไปพูดมาคลิปแล้วก็จะเป็นตามมูลค่าและตามปริมาณ ถ้าหนูอยากลึกอีกหนูก็ไปจำแนกว่าสินค้าอะไรบ้างที่เก็บภาษีตามมูลค่าและตามปริมาณ เอามากรุ๊ปทำเป็น short note ถือไว้ เวลาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง สมมุติจะกินข้าวใช่ไหม รอสั่งข้าวอยู่ป้ายังไม่มา หนูก็เอาเปิดมาให้ดูผ่านตา อะไรเงี้ย ก่อนที่มันจะเป็นชั่วโมงอ่านจริงๆของแต่ละวันน่ะ พยายามเอาอะไรพวกเนี้ยให้ดูผ่านตาเนาะ เพราะว่ามันต้องจำอย่างเดียว เข้าใจแบบ ถ้าคนที่ไม่ได้ทำงาน อะ แค่คนทำงานในกรมเองอะ ทำงานมาก็ยังแบบ ก็ยังจำไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้ทำสำนวนบ่อยๆ เออ ดังนั้นก็ต้องให้เห็นผ่านตาบ่อยๆ อ่ะ อย่างค่าความหวานอย่างเงี้ย เครื่องดื่มอย่างน้ำตาลไม่เกินหกกรัม แต่ไม่เกินแปดกรัมต่อร้อยมิลลิลิตรเนี่ยเท่าไหร่ ก็หลักการคือหกไม่เกินแปด ร้อยมิลลิลิตร ร้อย อันนี้มันร้อยมิลลิลิตรหมดใช่ปะ ก็ดูว่ามันไล่เท่าไหร่อะไรเงี้ย ถ้าจะจำนะ แต่บอกตรงๆว่าไม่ถึง ออกไม่ถึง มันก็จะมีแตะนิดหน่อย รอบที่แล้วน่าจะแตะประมาณว่า น้ำตาลไม่เกินเท่าไหร่ไม่เสียอะไรเงี้ย เออ ฟีลนั้น ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องให้ choice มาขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ เท่า เท่า เท่าที่จำได้นะ เออ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือไปดูเอา หลักๆก็อยากให้จำอันนี้ให้ได้ ถาม น้องถามว่ามีวิธีการอ่านยังไงใช่ปะ พี่อ่านแค่นี้ <laughs> แล้วพี่ก็แบบร่นสด เพราะว่าตอนเคยพูดในคลิปบางคลิปว่า โชคดีที่ตอนก่อนจะเข้าห้องสอบอะท่อง ท่องแค่หน้านี้นะที่ตัวเองทำในมือถือก่อนจะเข้าล็อกเกอร์อะอยู่ธรรมศาสตร์อะ ก่อนจะแบบปิดล็อกเกอร์ใช่ปะ ก็เลยแบบลนลนลนเสร็จปุ๊บ คือมันด้วยเวลาเตรียมตัวน้อยอะ ก็เลยมาดูซะหน่อยว่า เอ๊ะอะไร จริงๆจำไม่ได้หมดเลยนะตอนเข้าห้องสอบอะ เออ คือจำได้พวกแบบสินค้าไม่กี่อันแบบยาสูบอะไรเงี้ย สิบสาม คือสุรา เพราะเราชอบดื่ม อ่ะสมมติฉันชอบเป็นคนชอบดื่มสุราอะไรอย่างงี้มาก ฉันก็จำได้ว่าคือ สิบสาม ที่เหลือเจอก็ตัดช้อย อ่ะรถเรือแปดอย่างเงี้ย เรือมันวนในน้ำมันแปด คือต้องมีหลักการจำเป็นนิยายของเราอะ เออ ที่เหลือจำได้ไม่หมดไม่เป็นไร แต่ถ้าจำได้หมดก็ดี เออ เนาะ ประมาณนี้เลย พิกัดไม่ได้ จริงๆอะไม่ได้มองว่าไม่ ไม่ได้มองว่าควรกังวลขนาดนั้น จะมีคนถามว่า เอ้ย มันกฎกระทรวงมันประกาศเรื่อยๆเลยอะ เดี๋ยวก็น้ำมันเบนซิน เดี๋ยวก็อะไรเงี้ย ใช่ แล้วก็สำหรับการสอบคัดเลือกเพื่อเข้ารับบรรจุเนี่ย ไม่ควรลึกขนาดถึงไปกฎกระทรวงว่า อ่ะ กฎกระทรวงล่าสุดหรืออะไรยังไง แต่ถ้าอยากมีเวลาแล้วดูไปก็ค่อยๆไล่ดู หลักการค่อยๆไล่ดูคือไล่ ส่วนตัวของปอยนะ เพราะว่าปอยเคยทำศึกษาเรื่องอะไรแบบนี้อยู่ สินค้าหนึ่งที่ผู้ประกอบการจะนำเข้า ตัวปอยเองก็ไม่ได้มีความรู้ว่าอ่านสอบมาแบบงงๆใช่ไหม ตอนนั้นก็ไล่ดูกฎกระทรวงหรือระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสินค้านั้นทั้งหมด รวมถึงระเบียบที่มันเกี่ยวข้องกับการนำเข้าอะไรเงี้ยด้วย ค่อยๆไล่ปริ้นมาทั้งหมดที่มันมีกล่าวถึงปีพศไหนถึงพศไหน cover ให้หมดหาให้หมด เสร็จปุ๊บไล่จากอัปเดตล่าสุด ว่าเขาฉบับล่าสุดเนี่ยเขาบอกเขาบอกในประกาศหรือระเบียบว่าเขายกเลิกหรือหรือเขาระบุในกฎกระทรวงว่าเขายกเลิกข้อไหนของฉบับไหนบ้างไล่ไปเรื่อยๆจนถึงฉบับแรก เออ ถ้าจะอ่าน ถ้าแบบ คิดว่า ไม่ลึก เพราะไม่ลึกขนาดนั้น จริงๆไม่ลึกขนาดนั้นอยู่แล้วนะ มันเป็นวิธีปฏิบัติแล้ว ก็ดูแค่นี้ท่องให้ได้อะ เออ แค่นั้นเลยค่ะ แล้วก็จัดกลุ่มในหัวตัวเองว่า อ่า สินค้าอะไรที่มันมีวงเล็บเยอะ เอาไว้ในใจก่อน ถ้าวงเล็บเยอะ ถ้าเป็นพี่นะ ถ้าเป็นปอยนะคะ ปอยจะ อย่างเช่น อ่ะ หนึ่งนี่มันเยอะใช่ไหม บอกตรงๆก็จำไม่ได้เนาะ งงไปหมดเลย เอายังไงดีอะ ถ้ามันหลักการมันจะมีนิดนึง มันมีกี่วงเล็บอะ ศูนย์หนึ่งเนี่ย ศูนย์ เอ้ย ไม่ใช่วงเล็บสิ มันเป็นจุดเนาะ ศูนย์หนึ่งมันมีกี่ประเภทย่อยอะ สิบเก้าเลยหรือเปล่าเนี่ย สิบเก้า ยี่สิบ เก้า ศูนย์ อะไรอีกอะ ปอยจะเลือกจำ อะ อย่างเงี้ย โซเวนที่ปอยเคยพูดถึงตอนที่เป็นสารละลายใช่ปะ มันจะเป็นอันนึงในแบบที่ปอยต้องควบคุมที่สรรพสามิตต้องควบคุมเนี่ย ปอยจะเลือกอันที่ปอยรู้สึกว่าปอยพยายามผูกจิตกับมันได้ ที่เหลือค่อยจะตัดช้อย เออ จำได้ไม่หมดหรอก แล้วชื่อก็งงด้วย จะท่องแบบ เอทิลีน แต่ว่าถ้าเป็นสอบตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์อะไรเงี้ย ก็คุณก็ควรจะอาจจะต้องดูไปนิดนึงนะคะ แต่ว่า ไม่รู้ว่ามันจะแตะถึงขนาดไหนเนาะ เราไม่ไม่ถนัดพวกข้อสอบสายเฉพาะแบบนั้น เออ สำหรับนักตรวจสอบเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ จริงๆ หลักการมีแค่นี้เลย จำให้มันได้ หนึ่ง คืออะไร สอง คืออะไร หนึ่ง น้ำมัน สอง เครื่องดื่มอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ ก็อาจจะดูไปว่าสินค้าอันไหนที่คิดภาษีตามมูลค่าและตามปริมาณด้วยทั้งคู่อะไรเงี้ย แล้วก็จำแนกเองว่าอันไหนที่มันคิดแค่ปริมาณ อะไรเงี้ยนะคะ หรือแค่มูลค่าอะไรก็ดูดูไป อันนี้เป็นหลักการที่จะทำให้คุณได้คะแนนตอนสอบ เอาตัวรอดตอนสอบเนาะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับพิกัด เออ หลักๆก็จำอันนี้ไปแหละเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วพิกัดก็จะประมาณนี้ ไม่ต้องกังวลนะ <laughs> ถ้ากังวลก็ไปไล่อ่าน อย่างที่บอกวิธีการไล่อ่านเนาะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผ่านมาก็อย่าลืม subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครก็แบบ ใคร subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์หรืออะไรอย่างงี้ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ